ครับ สวัสดีครับ ร้านแสงเจริญนะครับ วันนี้จะมารีวิวตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์ HONDA DREAM SUPER CUB นะครับ ครับผม เป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตะกร้าเหล็กชุบนะฮะ จะเป็นชุบดำนะครับ สวยครับ สวยมากฮะ นี่ครับ ใบใหญ่นะฮะ สวยมากครับ ชุบดำนะฮะ สวยๆเลยครับ ครับผม ใบนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ สองร้อยสามสิบเก้า บาทฮะ ใบนี้ฮะ Dream Super Cub ครับ ตัวนี้จะมีแถมแผ่นเหล็กนะฮะ นี่ครับ แผ่นเหล็กประกบล่างนะฮะ หนึ่งแผ่นนะฮะ แล้วก็แถมน็อตให้หนึ่งชุดนะฮะ นี่ครับผม น็อตฮะ มีตัวผู้ตัวเมียมีแหวนนะฮะ เอาไปใส่ได้เลยครับ นี่ฮะ ชุดนะครับ ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ได้สนใจสั่งได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ สอง สาม ห้า สี่ ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ